สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวหลั่งสิมาถ่ายถนนหนทางความสะอาดอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ทุกคน โอ้โห นะฮะทุกคน ถนนประเทศไทยไม่มีขี้ฝุ่น ไม่มีฝุ่นเลย เบิ่งแน่พี่น้อง ความสวยงามและความสะอาดทุกคน อยู่ในประเทศไทยนะฮะ นี่ ดูดิ ป๊าดโธ่ พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งแน่นี่ เบิ่งซอยกันแน่นี่ อันนี้คือประเทศไทยเด้อนี่ บ่แม่นประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นตึกแบบว่ากำลังสิสร้างนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็บ่าวหลั่งก็อยู่ในหลังรถคือเก่าพี่น้อง มาเอาน้ำแข็งคือเก่าพี่น้อง มารับเอาน้ำแข็งแล้วก็ไปส่งลูกค้าอยู่สามัคคีพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวหลั่งก็ถือว่าอยู่ในหลังรถ บ่าวหลั่งก็เก็บบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง เบิ่งในตึกนี่ ตึกสูงนี่ โอ้โห ทุกคนดูดิ อ๋อ ตึกสูงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเนี่ย ตึกนี่ถือว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง แนมอยู่สักคัน สมมุติว่าอยู่ชั้นเทิงจั่งซี้ แนมก็แนมเห็นเลยแหละแม่น้ำเจ้าพระยานี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ กันหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็สิเป็นถนนหนทางยามบ่าวหลั่งมาเอาน้ำแข็งนั่นแหละพี่น้อง รถเพิ่นก็สิหลวงหลายพี่น้อง อยู่ในประเทศไทย มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์ ตรงกับวันที่ 1 พี่น้อง วันเสาร์ตรงกับวันที่ 1 ทุกคน ดูนะฮะ ฟุตบาทอยู่ในประเทศไทย ดูดิ ดูดิ ตรงกลางเกาะถนนอยู่ในประเทศไทย ดูดิ ต้นไม้จะมีพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้โห ความสวยงามทุกคน ประเทศไทยนี่ความสวยงามบ่เป็นสองรองไผเด้อพี่น้องเด้อ ความสวยงามมาหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้โห พุด พุด ดอกไฟให้ความสว่างเพิ่นมีเบิดทุกคน ความอำนวยความสะดวกอยู่ในประเทศไทย ป๊าดโธ่ ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยบ่แม่นประเทศอื่นเด้อนี่ บ่แม่นฝรั่งเศส บ่แม่นอันดูไบเด้อนี่เด้อทุกคน อันนี้คือประเทศไทยทุกคน โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้อง แถวนี้ก็สิเป็นตลาดพี่น้อง แถวนี้แถวบ่าวหลั่งมาเอาน้ำแข็งนี่ก็สิเป็นแถวสนามบินน้ำพี่น้องเอ้ย สนามบินน้ำแถวตลาดนกฮูกพี่น้องเอ้ย นี่ คันว่าตรงไปทางที่ว่าบ่าวหลั่งถ่ายถนนอยู่นี่ก็คือแบบว่า ไปทางพุ้นก็สิเป็นสะพานพระนั่งเกล้าพี่น้อง สิเป็นสะพานพระนั่งเกล้า แล้วก็เป็นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพี่น้อง ทางพุ้น ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเลย ดูครับทุกคน ความสวยงามแห่งประเทศไทย ดูดิ ตึกเพิ่นก็สิเฮ็ดสูงจั่งซี้ทุกคนนี่ ดูดิ ປ້າຍລົດເມມີເບິດທຸກຄົນ. ໂຕ ປະເທດໄທເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄັນວ່າໄປປຽບທຽບກັບບ້ານບ່າວຫຼັ່ງ ມັນກະຊິ ໂອ້ຍ ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍ <laughs> ບໍ່ຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຫາເບິ່ງມຸມແບບນີ້ ມຸມທີ່ວ່າສະອາດສວຍງາມແບບນີ້ບໍ່ມີເລີຍ ຢູ່ໃນບ້ານບ່າວຫຼັ່ງກະຫາຍາກທຸກຄົນ. ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງແຮງແຫ້ງແລ້ງ ຫາເງິນຫາທອງຍາກທຸກຄົນ ຈັກຊິຫາຢູ່ໃສ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືໄຟແດງສະໜາມບິນນ້ຳພີ່ນ້ອງຮະ ດູດິ ໄຟແດງສະໜາມບິນນ້ຳທຸກຄົນ. ນີ້ໆໆ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ປ້າຍນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂອ້ໂຫ ດຽວຈັກໜ່ອຍກໍໄປຮອດທາງລົດໄຟແຫຼະທຸກຄົນ ທາງລົດໄຟ BTS ສາຍສີຊົມພູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ດູດິ ປ້າຍລົດເມ ເພິ່ນກໍຍັງເຮັດແບບວ່າຫຼູຫຼາອະລັງການງານສ້າງມາກພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດແຄ່ແບບວ່າຄົນມາຢືນເຊົາເມື່ອຍຊື່ໆ ເນຍ ແບບວ່າມາຢືນນັ້ນ ນີ້ໆໆ ເບິ່ງນີ້ນີ້ ປາດໂທ້ ປ້າຍລົດເມຢູ່ໃນປະເທດໄທ ດູດິ ໂອ້ໂຫ ອະລັງການງານສ້າງມາກພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບວ່າ ຈັ່ງໃດລະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບວ່າຊົ່ວຄາວຈັ່ງຊີ້ນະ ເພິ່ນເຮັດຖາວອນ ຄືແບບວ່າຄັນເພິ່ນເຮັດກໍເພິ່ນເຮັດແບບວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ເລີຍນະ ສວຍງາມ ແບບວ່າຢູ່ໄດ້ຫຼາຍໆປີ ອີກຫຼາຍໆປີເລີຍນະ. ຄັນເວົ້າງ່າຍໆກໍໂຄງສ້າງດີເລີຍນະພີ່ນ້ອງນະ ເພິ່ນເຮັດນະ. ໂອ້ໂຫ ມັນກໍຊິແບບວ່າ ຄັນບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ບ່ອນຖ້າປ້າຍລົດເມນີ້ມີບໍ່? ບໍ່ມີດອກ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່ານະ. ບ່ອນຖ້າປ້າຍລົດເມມັນກໍຊິບໍ່ວ່າ ຄັນມີມັນກໍຊິບໍ່ສວຍຫຼູຂະໜາດນີ້ດອກພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ ຖືວ່າປ້າຍລົດເມນີ້ກໍສ່ຳ ປາດໂທ້ ຮ້ານຄ້າຮ້ານໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະ ຄວາມສວຍງາມນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮອດກອງສະຫຼາກກິນແບ່ງລັດຖະບານພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນນົນທະບູລີນະຮະ ຕອນນີ້ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນນີ້ດູດິ ທີ່ວ່າບ່າວຫຼັ່ງເຄີຍຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຫຼາຍເທື່ອນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ດູດິ ຕົ້ນຕານ ເພິ່ນປູກຄວາມສວຍງາມພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນທຸງຊາດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸງຊາດໄທ. ປາດໂທ້ ອັນນີ້ສຳນັກງານກອງສະຫຼາກກິນແບ່ງລັດຖະບານນະຮະ ດູດິ ຍິ່ງໃຫຍ່ມາກທຸກຄົນ. ໂທລະທັດໃຫຍ່ ອັນນີ້ກໍໂທລະທັດໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ທາງຫຼັງນີ້ກໍຊິເປັນສຳນັກງານອີ່ຫຍັງ ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ຮູ້ດອກ. ປາດ ກົດ ອັນນີ້ຊິເປັນສະພານລອຍຢູ່ໃນປະເທດໄທນະຮະ. ສະພານລອຍ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂ້າມຖະໜົນມົ້ວຊັ້ວໄດ໋ທຸກຄົນໄດ໋. ອັນນີ້ຊິເປັນສະພານລອຍແບບນີ້ນີ້ ຢູ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ບໍ່ມີ ຢູ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ສະພານລອຍແບບນີ້ໄມ່ມີ ຢູ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງ ຫຼືວ່າຢູ່ປະເທດລາວນີ້ບໍ່ມີເລີຍ. ຄັນມີກະຄືຊິຫາຍາກຢູ່ດອກ ເພາະວ່າເມືອງຫຼວງໃນປະເທດລາວກໍຍັງວ່າບ່າວຫຼັ່ງເຄີຍໄປເຮັດງານຢູ່ ກໍຍັງວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະພີ່ນ້ອງນະ.
ນີ້ຮະທຸກຄົນ ຈະມີລົດເມ ລົດທີ່ແບບວ່າອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ປະຊາຊົນຄົນໄທຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງນະ. ກໍບໍ່ໄດ້ແບບວ່າໃຫ້ແຕ່ແຄ່ຄົນໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງຊາດຄືບ່າວຫຼັ່ງ ຫຼືວ່າຄົນລາວຄືບ່າວຫຼັ່ງ ເພິ່ນກໍໃຫ້ຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້ ໃຫ້ຂຶ້ນເບິດ ເກັບເງິນສ່ຳກັນເບິດທຸກຄົນ. ຊິມີລົດເມ ລົດສອງແຖວ ລົດແທັກຊີພີ່ນ້ອງ ລົດແກັບ ຫຼາຍຢ່າງນະພີ່ນ້ອງນະ. ຂະໜາດແບບວ່າລຽກຢູ່ໃນໂທລະສັບຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນກໍມາຮັບເອົາແລ້ວຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຄູ່ມື້ນີ້ມັນທັນສະໄໝຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ປະເທດໄທຄືປະເທດທີ່ວ່າຈະເລີນນະຮະທຸກຄົນ ຄືປະເທດທີ່ຈະເລີນ ຈະເລີນ ຄືແບບວ່າຈະເລີນຂຶ້ນເລື້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢຸດການພັດທະນານະພີ່ນ້ອງນະ. ປະເທດໄທຄືແບບວ່າປະເທດທີ່ສຸດຍອດ ແລະກໍເປັນປະເທດທີ່ຈະເລີນທີ່ສຸດແຫຼະ ທີ່ບ່າວຫຼັ່ງເຄີຍເຫັນມານະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຕອນນີ້ກໍມາຮອດໄຟແດງແລ້ວພີ່ນ້ອງນະ ໄຟແດງ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່ານ້ຳແຂງພີ່ນ້ອງ ທຸກຄົນເອີຍ ເຕັມ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍບ່າວຫຼັ່ງຢູ່ໃນຫຼັງລົດທຸກຄົນນີ້ ເຊືອກມັດແອວຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ <laughs> ເຊືອກມັດແອວຢູ່ ຈັບເຊືອກໄວ້ຢູ່ນີ້ ເຊືອກ ແລ້ວກໍເປັນທ້າຍລົດພີ່ນ້ອງ ຢືນຢູ່ທ້າຍລົດທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍຢືນຢູ່ທ້າຍລົດ ຢືນຢູ່ໃນຫຼັງລົດພີ່ນ້ອງ ຢືນເບິ່ງນ້ຳແຂງທາງຫຼັງ ແລ້ວກໍເອົາເຊືອກມັດນ້ຳແຂງທາງເທິງກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຊິເອົານ້ຳແຂງມາຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ປະມານ 150 ກະສອບພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຕັມກະບະຄັນໜຶ່ງນີ້. ໂອ້ ຖືວ່າບັນທຸກໄດ້ສຸດຍອດ. ປ້າ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ ທາງລົດໄຟຮະທຸກຄົນ ດູດິ ໂອ້ໂຫ <coughs> ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືຊິເປັນໄຟແດງຕອນວ່າບ່າວຫຼັ່ງຕິດເມື່ອກີ້ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ ທາງລົດໄຟສາຍສີຊົມພູພີ່ນ້ອງ ລົດໄຟ BTS ທຸກຄົນ ດູດິ. ເບິ່ງຖານເສົາເພິ່ນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ທຳມະດາແລ້ວທຸກຄົນ ຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການງານສ້າງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ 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 ລົດໄຟໄດ້ຫັ້ນແລ່ນນະ ປາດໂທ້ ບໍ່ເຫັນ ຢູ່ຝັ່ງນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຄັນວ່າລົດໄຟມາຝັ່ງນີ້ນີ້ ສຽນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລົດໄຟແລ່ນໄດ້ຝັ່ງໜຶ່ງ ຝັ່ງນັ້ນ ແລ້ວກະຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ່ນໄດ້ສອງຝັ່ງທຸກຄົນ. ຊິມີສອງລາງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ ແລ່ນໄດ້. ປາດໂທ້ ທຸກຄົນເອີຍ ໂອ້ຍ ອະລັງການງານສ້າງຄັກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ນະຮະທຸກຄົນ ດູດິ ປາດໂທ້ ພຸ້ນ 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 ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງຄວາມອຳນວຍຄວາມສະດວກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ດຽວບ່າວຫຼັ່ງຊິໃຫ້ເບິ່ງລິບເດີທຸກຄົນເດີ. ບໍ່ວ່າລິບ ຫຼືວ່າບັນໄດເລື່ອນກໍມີທຸກຄົນ ນີ້ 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 ບັນໄດເລື່ອນຮະທຸກຄົນ ດູດິ ບັນໄດເລື່ອນ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືແບບວ່າສະຖານີທີ່ວ່າປະຊາຊົນຄົນໄທເພິ່ນຂຶ້ນໄປໃຊ້ບໍລິການທຸກຄົນ ນີ້ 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 ດູດິ ໂອ້ໂຫ ນະຮະທຸກຄົນ.
ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກະເຂົ້າມາໃນຊອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອອກຈາກຖະໜົນໃຫຍ່ ແວ່ເຂົ້າມາໃນຊອຍທຸກຄົນ ແວ່ເຂົ້າມາໃນຊອຍ. ແລະກະດຽວນີ້ນັກຮຽນຢູ່ໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ ເພາະວ່າເລີ່ມປິດເທີມປິດຫຍັງໝົດແລ້ວ ເລີ່ມປິດເທີມ. ຄັນວ່າຄືທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ຊິປິດເທີມຍາມນາເດີທຸກຄົນເດີ ຍາມເຮັດນາພີ່ນ້ອງ ຊິປິດເທີມຍາມເຮັດນາ ຫຼືວ່າເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້. ນີ້ໆໆ ອັນນີ້ຊິເປັນໂຮງຮຽນເດີທຸກຄົນເດີ ໂຮງຮຽນຢູ່ໃນປະເທດໄທນະຮະ. ດູດິ ດູດິ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິມີສະໜາມຟຸດບອນຄັກແນ່ ຊິມີໂຮງອາຫານ ໂຮງກິນເຂົ້າຄັກແນ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນວ່າຄືທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ຊິແບບວ່າໄດ້ເມືອກິນເຂົ້າຢູ່ບ້ານໄດ໋ທຸກຄົນ ໄດ້ເມືອກິນເຂົ້າຢູ່ບ້ານນະຮະ ໄດ້ເມືອກິນຂ້າວທີ່ບ້ານຄັບຜົມ. ນີ້ໆໆ ໂຮງຮຽນ ໂຮງຮຽນໃນປະເທດໄທ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ຈັກຊັ້ນ ທຸກຄົນເບິ່ງເອົານີ້. ໂອ້ໂຫ ດູດິ ດູດິ ນີ້ໆໆ ທີ່ວ່າບ່າວຫຼັ່ງເຄີຍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ ອັນນີ້ຄືໂຮງຮຽນເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້ນີ້. ພຸ້ນ ອໍ ທຸກຄົນດູດິ ເຊເວັ່ນ ຫຼັງໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງ ເຊເວັ່ນ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຫຼັ່ງກະຊິໄດ້ລ່ຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກະຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.